สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะทุกท่านมีความเป็นส่วนตัวค่ะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ ยื่นกู้ได้ค่ะ เดินเรื่องให้ฟรีนะคะ พื้นที่ขนาด สองไร่สามงาน แปดสิบแปด ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านห้าแสนบาท ซึ่งปรับลดราคาลงมาแล้วนะคะ มีบ่อบาดาลด้วยค่ะทุกท่าน การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ ที่ดินตรงนี้อากาศดี มีความเป็นส่วนตัว อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ ที่ดินถมเสมอถนนแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วม เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนค่ะ ดินดี น้ำดีนะคะ อยู่ที่ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตห่างจากถนนใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านหลังนี้มี หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจกันได้นะคะ นัดโดยตรงได้เลย สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ